วัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะครับ ถ้าหากว่าสวนของใครที่โทรมนะครับจากโรคไฟทอปธอร่าหรือโรคท็อปนะครับแปลงนี้ของคุณคราวลูกจันทร์ฮะหรือคุณลูกจันทร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้แกเล่าว่าแปลงนี้ของแกมีอยู่กี่ต้นและก็ที่โทรมเกือบจะตายนี่กี่ต้นนะครับ
ก็ แปลงนี้มีร้อยสามสิบต้น
ครับ
อ่า ปีที่แล้วก่อนก่อนใช้คู่หู
ครับ
ก็คือมันจะตายเกือบหมดแล้วค่ะ
อ๋อครับ
เกือบหมดก็คือประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเหลืองหมดเลยอาจารย์แปลงเนี้ยค่ะใช่
โอ้เหลืองหมดเลยนะครับ
เหลืองหมดเลย ก็พอมาใช้คู่หู ทุเรียนแปลงนี้จะตัดประมาณเมษา
ครับ
ใช้ใช้คู่หูเสร็จปุ๊บ จากที่ใบเหลืองๆนะคะ
ครับ
มันจะรัดอ่อนมา
อ๋อ
รัดอ่อนแล้วมันจะแบบใบเหลืองๆมันก็จะร่วงหมดเลยค่ะอาจารย์
อ๋อครับ
แล้วมันก็จะออกดอกมาพร้อมเลย
อ๋อ
แปลงนี้นะคะก็คือผลผลิตได้ห้าตัน
ครับ ได้ห้าตันกี่ต้นได้ครับ
ค่ะ ร้อยสามสิบต้นค่ะแล้วปลูกประมาณ
อ๋อ
หกห้าปี เมื่อปีที่แล้วก็คือได้ห้าปี
เอาห้าปีหาไว้ลูกได้
ห้าปี ก็จากที่ว่าจากเราไม่ได้อะไรแล้วก็คือแค่
หกตัน
มันจะตายแล้ว
อ่าใช่ข้อให้ได้ต้นคืนมาก็ดีแต่ทำไปทำมาก็คือมันได้ลูกกลับมาด้วย
เออ ครับ โอ้ ได้ลูกด้วยและตอนนี้ดูสภาพแล้วมันฟื้นนะฮะ
ใบ มันฟื้นหมดเลยค่ะอาจารย์จาก
ใบดำเลยนะ
จากที่เนี่ยค่ะ จากที่ว่ามัน ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ค่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะดี
อ๋อ แล้วมันโทรมคล้ายๆต้นนี้เลยครับ
ค่ะเนี่ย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 จะเป็นสภาพนี้หมดเลยค่ะ
อ๋อ นั่นนะมันโทรมคล้ายๆต้นนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่นี่มันรัดเลยค่ะนะเริ่มรัดค่ะ
มันรัดแล้วนะครับ
เนี่ย จะเรื่องมากจะมองจาก
อ๋อ
ขึ้นไปบนเนินนะมองลงมาก็คือยอดเรื่องหมดเลย
อ๋อ
ก็บอก
อ๋อ
บอกกับแฟนว่าพ่อคงไม่รอดหรอกมั้ง
อ๋อกุ
ก็คุณวิเชียรเอามาแนะนำก็เลยเอาใช้แปลงนี้แปลงแรก
อ๋อ อ๋อ
เอามาลองเลย ทีนี้มันใช้แล้วได้พ่น
แสดงว่าใช้มาปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว
อ่าปีกว่าแล้วนะครับ
ค่ะ เอาไม่อันนี้เดี๋ยวเข้า
อ๋อครับผม
เข้าไปดู
อีกสามนาที
อันเนี้ยดี แปลงเนี้ย เป็นแปลงทดลองเลยค่ะ
อ๋อครับผม
ดีดีมาก
มั่นใจโอ้ดีมากเลยนะครับ
มัน ก็คือมันเรื่องเมื่อตอนที่เราที่หนูบอกอาจารย์ข้างบน
อ่าโอ้โห
จะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
นะครับนี่สรุปแล้วแปลงนี้นะครับเหลืองแล้วก็เป็นท็อปเกือบจะตายทั้งแปลงนะครับ เห็นคุณลูกจันทร์บอกว่าเหลือสวยๆอยู่นะครับยี่สิบต้นได้นะครับจากหนึ่งร้อยสามสิบต้นแต่ตอนนี้ฟื้นหมดแล้วครับ
ฟื้นมาแล้วค่ะ
ฟื้นหมดแล้วครับ
ฟื้นหมดเลย
โอ้โห รู้สึกว่ามีความรู้สึกกับคู่หูยังไงบ้างครับ
ก็ใช้แล้วมันดีค่ะ แล้วก็ลดต้นทุน
ครับ
แล้วก็ต้นไม้เรามันฟื้น แล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็เมื่อเราปลดหนี้ด้วยค่ะ
ปลอดหนี้อ๋อนะครับได้ปลอดหนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญต้นทุเรียนฟื้น
ค่ะอาจารย์ใช่ ต้นทุเรียนฟื้นแล้วก็
นะครับ
ผลผลิต ได้เยอะขึ้น แต่ว่าอ่า อะไรล่ะ เอ่อยาเคใช้น้อยลง
ยาเคมีใช้น้อย
แล้วก็แปลงนี้
และปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางดินก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งค่ะอาจารย์
อ๋อลดลงมาครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
นะครับ
และแปลงนี้ก็ยังไม่เคยใช้ยาลานะคะ ยังไม่ได้ใช้ยาลาค่ะ
อ๋อ
แปลงนี้ เหมือนกันค่ะอาจารย์
อ๋อ
ก็คือจากที่เรื่องๆก็จากที่ว่าจะ
ใช้ยาฆ่าแมลง
ค่ะ ก็ไม่ใช้ค่ะ
นะครับ ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับเพียงครึ่งเดียว
ค่ะ ครึ่งเดียว
อ๋อเพียงครึ่งครึ่งเดียวเหมือนกันนะครับ
ก็ ชุดนี้จากพันลิตรก็ใช้ยาฆ่าแมลงธรรมดาจะต้องใส่ลิตรหนึ่งเลย
เอา
แต่งวดนี้ใช้ครึ่งเดียว
เอาเหลือห้าร้อย
ใช้ครึ่งเหลือห้าร้อย
อ๋อครับผม
ค่ะ
และฉีดกี่วันครั้งครับ
อันนี้ก็เมื่อครั้งแรกค่ะอาจารย์ก็คือถ้าเราต้องการใบก็พ่นติดติดกันหน่อยแต่ถ้าใบแล้วแก่เข้มเราไม่ต้องการให้รัดอ่อนเราก็ปกติสิบวันค่ะ
อ๋อ สิบวันครั้ง
สิบวันครั้งค่ะ
นะครับผม แต่ว่าถ้าเราทำยอดให้เจ็ดวันครั้ง
ค่ะจะเจ็ดวันครั้งเพราะว่าจะได้สะสมอาหารได้เยอะ
อ่า แล้วถ้าหากว่าต้นโทรมนี้เราฉีดพุ่มและฉีดลงดินด้วย
ได้ค่ะฉีดฉีดเพราะว่าแปลงนี้จะฉีดลงดินหนึ่งครั้ง
อ๋อ
ตอนตอนที่ตัดลูกเสร็จก็พ่นลงดิน
ครับผม
แล้วก็ทีนี้พอเสร็จ ก็พอเราพ่นจะพ่นทั้งทั้งข้างนอกข้างในแล้วก็จะให้คนงานพ่นลงดินด้วย
อ๋อครับผม
ก็คือให้เขาพ่นรากโคนคนที่มัน ไม่ดีแล้วก็ให้เขารากพ่น
อ๋อครับผม
มันก็จะ
อีกสามสิบวิ
ใช้ได้
ครับผม
ใช้ได้หมด
ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวอีกทริปหนึ่งนะครับก็จะถ่ายนะครับ กับสวนใหญ่ที่เราถ่ายมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจมาก
ดีใจมากค่ะอาจารย์ที่ได้ของดีๆ <laughs>
นะครับผม ครับ <laughs> และตอนนี้เพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านตอนนี้ ได้ใช้เยอะไหมครับ
ก็ เริ่มใช้เยอะแล้วค่ะอาจารย์ก็เริ่มเปิดใจใช้เยอะแล้วก็พ่น